สวัสดีครับนะ วันนี้ได้มานะครับ พี่ที่
วิรัต
พี่วิรัตนะครับนะ วันนี้ได้มาเขาได้แบ่งปันนะครับ อ่า ที่วัดพังม่วงนะครับ อยู่แถวแถววัดพังม่วงนะครับ หลังใหญ่มังกร วันนี้นะครับ จะมาถามว่าพี่ได้มาในราคาเท่าไหร่ตอนนั้นนะครับ
อ่ะ
จำจำไม่ได้แล้ว
<laughs> แสดงว่าได้มานานแล้วนะครับต้นต้น
ได้มานานแล้ว
ต้นต้นๆมันก็น่าจะประมาณ
ต้องรุ่นรุ่นแรกเลยมั้ง
อืม
ครับ
นะครับ
รุ่นรุ่นแรกที่รุ่นแรก
ตอนนั้นก็น่าจะได้ประมาณราคาสามร้อยอยู่ประมาณนี้นะผมว่านะครับ
ใช่ครับ
แต่วันนี้พี่จำรัดได้มาแบ่งปันให้นะครับ
เดี๋ยวมาชมกันครับ นี่
ราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับนะ <laughs> นี่ครับนี่ขังใหญ่จริง ๆนะครับอ่ะนะครับ ก็นะครับ ฝากติดตาม
ก็เดี๋ยวเบ็ดเสร็จแล้ว
นะ
เดี๋ยวจ่ายเงินพี่จำรัดเลยแล้วกัน
อ่ะนะครับ เดี๋ยวจ่ายเงินนะครับนะ อ่ะนะครับ เดี๋ยวผมก็นะครับ เอาเงินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจ่ายเงินเลยนะ ก็ ฝากติดตามนะครับ ทีมไลฟ์สดของสองแปดนะครับนะ อ่ะขออนุญาตจบนะครับนะ
อ่ะเดี๋ยวมอบเงินให้ให้พี่จำรัดก่อน
บอกก่อนนะ
ครับ
อ่ะ
โอเคครับผม
เดี๋ยวเจอกันนะครับนะอ่ะสวัสดีครับ
ครับ
ครับ